โอเคนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วย และในวันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กันใน Minecraft เกมเหลี่ยมๆนะครับผมฮะ และในวันนี้นะครับผมว่าผมจะมาทำการจัด Mob Battle โดยการที่เราจะเอา Godzilla Minus One ปะทะ SCP-682 หรือกิ้งก่าอมตะนั่นเองนะ ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่แบบว่า in the best แล้วก็ดูเท่มากเลยนะครับผมฮะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผมฮะ ก็คั่นเวลาสักครู่นะครับผมฮะ วานทุกคนนะครับผมฮะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมฮะ ช่วงนี้ก็ลงคลิปช้าๆหน่อยนะครับผมว่า เพราะว่าเอาง่ายๆครับผมไม่ค่อยจะลงคลิปบ่อยนะครับผมฮะ นานๆทีจะลงนะครับผมฮะ ถ้าเกิดใครรอได้ก็รอนะครับ ใครรอไม่ได้ก็นั่นแหละครับผมว่ารอต่อไป โอเค ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ไม่ต้องพูดมากเพลง พูดมากเจ็บคอครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำการดูการ battle ของสองตัวนี้กันเลยนะครับผม ไปดู โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเปรียบครับ เราจะเสกพี่ Minus One เราก่อนเลย มาถึงพี่แกก็คำรามเลยครับผมฮะ ก็สำหรับ Godzilla Minus One นะครับผมฮะ เป็น Godzilla ที่เป็นการฉลองครบรอบ 70 ปีของทาง Godzilla นะครับผมฮะ เป็นหนังที่แบบว่าถามว่าเนื้อเรื่องดีครับ ดีมากๆครับ ตัวหนังก็ดี ตัวแอนิเมชันอะไรก็ดีนะครับผมฮะ ซึ่งการเดินของพี่แกจะดังแบบดังมากๆครับ ซึ่งเพื่อไม่เป็นการทำเพลงนะ แล้วก็จะอัญเชิญไปพี่ 682 ไปแดกมันพี่ พี่ 682 ไปแล้วครับผม กัดเล็บตีนทีเดียวแตกครับ Godzilla Minus One ไม่ทันได้สู้เลยครับผมฮะ โอ้โห ซึ่งการกัดของพี่ 682 ครับผม แบบว่าแกก็เป็นกิ้งก่าอมตะเนาะ คือพี่ก๊อตกูยังไม่ได้เปิดเลยครับ พี่แกแม่งแดกไปแล้วครับผมฮะ เดี๋ยวเอาใหม่ ดูพี่ Minus One คำรามอยู่นะครับผม กัดเล็บตีนเดียวแตกครับ เลือดของพี่ Minus One อยู่แค่ 45,000 45,000 หรือ 2,500 เนี่ยนะครับผมฮะ เออ 2,500 2,500 ตามทางที่ผมไปดูมาเนาะ แต่พี่ 682 แม่งแกกัดคำเดียวครับ พี่ไมนัสวันเราไปแล้วกัดคำเดียวเลยครับผมอะ แค่คำเดียวอะ เนี่ย คือพี่แกยังไม่ทันคำรามเสร็จนะครับผมอะดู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  นี่ครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับ มับเข้าให้เล็บตีนแตก คือมันจะเหมือนเป็นการแกล้งพี่ก๊อตมากเกินไปเนาะเดี๋ยวเรามีตัวช่วยพี่ก๊อตหน่อย เดี๋ยวผมมีตัวช่วยพี่ก๊อตนะครับผมพี่ก๊อต minus one ของเรา โดยการอันนี้เป็น control ใช่ไหมอันนี้นี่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  เราจะเอารถถังมายิงไอ้ ถังเยอะเลยอ่ะ ดูเรื่องพี่เท่เราจะรอดไหม เนี่ยครับรถถังจากเรื่อง Godzilla Minus One กันครับมันจะยิงพี่เฮ่เราไหมครับผมอะ ผมว่ามันน่าจะยิงพี่ก๊อตเราก่อนอะไปสิก๊อตมา ยิงแล้ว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 พี่ก๊อตระเบิดไปแล้ว เพื่อให้พี่ก๊อตเราได้โจมตีครับขอแค่ได้โจมตีที เออนะครับผมโอ้ไปสองลอยครับลอยแล้วโดน damage ก๊อตเราเป็นไงครับ โยกไปสองไปจ้องครับไปจ้องตาเขม็งเลยครับผมว่าแบบว่าเฮ้ยน่าจะอร่อยนะเนี่ยรสชาติเป็นไง ว้าวคำเดียวครับรู้เรื่อง แต่เหมือนทางรถถังครับจะไม่โจมตี682ครับผมอะ แล้ว682ก็ทำลายบล็อกแบบเป็นว่าเล่นเลยแล้วกันนะครับผมอะโอ้โห คือ <laughs> เสียเกียรติพี่ก๊อตเลยครับผมว่าพี่ก๊อตเราแบบ70 ปีมาเยี่ยมให้กูได้เฉิดฉายหน่อยโอ้โห โอเคเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วสำหรับพี่ก๊อตเนาะก็ นั่นแหละครับผมอะตามสภาพ ก็โอเคครับผมว่าก็ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนตอนท้ายก็ช่างหัวมันครับอย่าไปคิดอะไรมากก็ขอบคุณที่มารับชมคลิปวิดีโอ สั้นๆแค่ไม่กี่นาทีหรือเกือบ5 นาทีนะครับผม ก็สำหรับใครที่เป็นแฟนของพี่ก๊อต Minus One ก็ต้อง กราบความเสียใจด้วยกันนะครับผมว่าเพราะว่าพี่682แกโหดเกินไปนะครับผม ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผม แล้วถ้าเกิดเวลายังเหลือก็สามารถรับชมคลิปอื่นๆของเราได้สำหรับวันนี้ขอลาไปพร้อมกับพี่ก๊อต Minus One สุดเท่ของเราก่อนนะครับผม แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายสิพี่ บ๊ายบายไอ้น้อง แม่งเอากูมาเป็นตัวประกอบไอ้เวรเอ้ย